นายอนุกูล ปีดแก้ว ปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.เร่งสั่งตั้งกรรมการสอบปมพี่เลี้ยงก่อเหตุทำร้ายร่างกายเด็กในสถานสงเคราะห์พร้อมสั่งการให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ทันที หลังทราบข่าวการทำร้ายร่างกายเด็กในสถานสงเคราะห์พร้อมเรียกคุยผู้บริหารทุกกรมรวมถึงการรื้อระบบการดูแลและการหมุนเวียนพี่เลี้ยงในการทำงานเกินกว่า 3 ปีเพื่อป้องกันปัญหาเจ้าหน้าที่ไม่กระตือรือร้นและเลิกระบบจ้างเหมาพร้อมย้ำต้องการคนคุณภาพขณะเดียวกันได้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงโดยมีทีมสหวิชาชีพร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดหากมีผู้เกี่ยวข้องอีกก็จะต้องดำเนินการเอาผิดเพิ่มเติมรวมทั้งการรวบรวมข้อมูลจากเด็กทั้งหมดที่อยู่ในความดูแลเบื้องต้นได้รับรายงานว่ามีเด็กที่ถูกกระทำความรุนแรงประมาณ 9 คนซึ่งได้รับการคัดแยกเด็กออกจากกลุ่มดังกล่าวออกจากพื้นที่มาอยู่ในความดูแลของบ้านพักเด็กและเยาวชนในพื้นที่ใกล้เคียงเป็นการชั่วคราวเพื่อคลายความกังวลและส่งให้นักสังคมสงเคราะห์และนักจิตวิทยาเพื่อประเมินและฟื้นฟูเยียวยาจิตใจเด็กที่ถูกกระทำความรุนแรงส่วนเด็กๆคนอื่นๆที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ทั้งหมด 169 คนส่วนใหญ่ยังอยู่ในความดูแลโดยปกติส่วนพี่เลี้ยงที่ทำร้ายเด็กเบื้องต้นมีรายงานคนเดียวเป็นหญิงอายุประมาณ 40 ปีซึ่งรับงานแบบจ้างเหมาเป็นเวลานานกว่า 12 ปีนายอนุกูลกล่าวต่ออีกว่าขณะนี้ได้เรียกประชุมด่วนผู้บริหารทุกกรมเพื่อปฏิรูปจัดระบบสถานสงเคราะห์และสถานรองรับทั่วประเทศที่ดูแลผู้รับบริการทุกกลุ่มทั้งเด็กและเยาวชนผู้สูงอายุและคนพิการอย่างเร่งด่วนเพื่อเป็นการเซตระบบใหม่ให้มีมาตรฐานจากการดูแลผู้รับบริการปรับการทำงานให้มีประสิทธิภาพโดยจะให้มีการหมุนเวียนการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ปกครองสถานสงเคราะห์และหัวหน้าบ้านพักเด็กและเยาวชนในแต่ละพื้นที่ที่ทำงานมานานกว่า 3 ปีเนื่องจากบางพื้นที่มีปัญหาการทำงานมานานจนเกินไปจึงขาดความกระตือรือร้นขาดความเอาใจใส่รวมถึงต้องมีการประเมินและพัฒนาทักษะพี่เลี้ยงในสถานสงเคราะห์เป็นระยะระยะไม่ปล่อยให้มีการจ้างเหมาไปเรื่อยๆโดยไม่มีหลักเกณฑ์ในการประเมินทั้งนี้หากไม่มีการดำเนินการใดๆไม่มีมาตรการที่เข้มงวดตนก็มีตัวชี้วัดที่จะดำเนินการหากเกิดเหตุร้องเรียนแต่ไม่มีมาตรการใดๆรองรับก็จะดำเนินการย้ายอธิบดีที่รับผิดชอบเช่นกันพร้อมทั้งแจ้งความดำเนินคดีและสั่งย้ายผู้ปกครองสถานสงเคราะห์ดังกล่าวทั้งนี้นายอนุกูลยังกล่าวต่ออีกว่าที่ผ่านมาหากเกิดเหตุร้องเรียนในสถานสงเคราะห์เอกชนทางกระทรวงได้กำชับมาตรการการดูแลอย่างเข้มงวดมาโดยตลอดแต่เหตุการณ์ในครั้งนี้กลับเกิดในสถานสงเคราะห์ของรัฐทางกระทรวงยอมรับผิดและขอโทษสังคมอย่างยิ่งเพราะผู้ปกครองคาดหวังให้หน่วยงานรัฐช่วยเหลือและดูแลเด็กอย่างดีแต่กลับมาก่อปัญหาจึงต้องเร่งแก้ปัญหาทั้งโครงสร้างรวมถึงบุคลากรนำวิกฤตให้เป็นโอกาสที่จะต้องเคลียร์ทั้งในระบบให้ชัดเจน